พื้นหลังลูกตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีครับผมโคชเป้งนะครับสาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะวิธีการเพิ่มความคล่องตัวนะครับทำให้ข้อสะโพกของเรามีความเคลื่อนที่ได้อย่าง มั่นคงแล้วก็เขาเรียกว่าสะดวกสบายมากขึ้นบางคนข้อสะโพกมันติดขัดๆนะครับด้วยท่า Warrior 2 นะครับเป็นท่าโยคะแต่เราจำเป็นต้องเพิ่มนะครับน้ำหนักเข้าไปนะครับเพราะว่าmobility หรือความคล่องตัวเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องมีความแข็งแรงมาเกี่ยวข้องด้วยดังนั้นเราก็จะจำเป็นที่ต้องเพิ่มแรงต้านในการฝึกเบื้องต้นนะครับวิธีการเซตท่าอันนี้เป็นเน้นความแข็งแรงนะครับอาจจะไม่ได้เหมือนโยคะอันอื่นๆก็คือให้เรายืนเท้าเป็น เขาเรียกว่ามุมฉาก นะครับเป็นมุมฉากกัน แล้วก็ให้สะโพกเนี่ยหันไปทางเท้าที่ชี้ไปด้านหน้าฉะนั้นเราจะยืนตะแคงก็คือเรายืนด้วยท่านี้ฮะ แล้วแต่คือเวลาเรายืนด้วยท่านี้สะโพกมันจะเฉียงออกไปข้างๆใช่ไหมครับสังเกตว่าถ้ามีไม้พลองเนี่ยคือเท้าทำตั้งฉากเสร็จธรรมชาติคนเราเนี่ยตัวเราก็จะหันไปทางนี้แต่นี้ให้เราหันสะโพกมานะครับหันสะโพกมาจนตัวสะโพกเชิงกรานเราเนี่ยขนานเดียวไปทางเดียวกับเท้าที่อยู่ด้านหน้านะครับหลังจากนั้นถอยเท้าไป นะครับถอยเท้าไปโดยยังรักษาตำแหน่งเชิงกรานให้ขนานนะครับกับเท้าที่ชี้ไปด้านหน้าอยู่นะครับพอทันทีที่เราถอยเท้าไปเนี่ยความตึงมันจะเริ่มมาบางคนเนี่ย เข่าจะเริ่มหุบเข้าเริ่มดูจากตรงนี้ อึ๊บ นะครับรักษาตำแหน่งเชิงกรานไว้อย่าให้เชิงกรานมันบิดนะครับ หลังจากนั้น ออกแรง กางสะโพกไว้ก็คือถ้าบางคนย่อไปเนี่ยเข่ามันจะทิ่มออกไปด้านข้างใช่ไหมครับเราต้องออกแรงกางสะโพกของเราให้เข่าเนี่ยชี้ไปทางเดียวกับปลายเท้าเราจะรู้สึกว่าตึงบริเวณต้นขาด้านในมากขึ้นแล้วก็ยืดตัวตรง นะครับเอาเริ่มจากแค่นี้ก่อนทีนี้เราก็ค่อยๆเริ่มทำได้ทั้งไกลขึ้นนะครับให้มันจุดถึงจุดที่ตึงพอถึงจุดที่ตึงเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยๆนะครับ เทน้ำหนัก ไปด้านข้างโดยรักษาตำแหน่งสะโพกและหัวเข่าอยู่ เทน้ำหนักไปด้านข้างเรื่อยๆนะครับถ้ารู้สึกว่ามันเทไปได้ไกลเกินไปก็ให้เราเพิ่มความยาวของก้าวขึ้นมาอีกโดยที่ ยังรักษาตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ อย่าให้สะโพกบิดมาเป็นอย่างนี้ นะครับอย่าให้สะโพกบิดมาเป็นอย่างนี้เราต้องการยืดต้นขาด้านใน นะครับ ลงไป ทีนี้เราลองทำแบบตัวเปล่าก่อนนะครับใครมีไม้พลองก็เริ่มเอามาไว้ที่นี่ก่อนเพื่อนๆสามารถทำตามตัวเปล่าได้เลยนะครับข้างละ5ครั้ง
โค้ชยืนกางขากว้างโดยหันปลายเท้าขวาออกด้านข้าง งอเข่า เข่าตรงกับปลายเท้า ขาซ้ายเหยียดตรง ปลายเท้าหันมาด้านหน้า มือทั้งสองจับที่ไม้พลองขึ้นไว้ด้านหลังระดับไหล่ แล้วย่อตัวลงให้เข่าขวาตั้งฉาก สลับกับยืดตัวขึ้น แต่ขายังอยู่แบบเดิม
ดู นะครับ รักษาตัวให้ขนานกับขานะครับออกแรงกลางสะโพกไว้ เทน้ำหนักไป เซตสะโพกนะครับคือล็อกตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับพอเราล็อกตรงนี้ไว้นะขาด้านหลังเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันตึงขึ้นแต่ทันทีที่เราปล่อยเข่ามาเนี่ยแม้มันจะไปได้ไกลก็จะไม่ถูกต้อง5ครั้งนะครับ
โค้ชทำท่าเดิมแต่หันข้างซ้ายให้เรา แล้วหันปลายเท้าซ้ายออกด้านข้าง งอเข่า ขาขวาเหยียดตรง ยืดตัวขึ้นลงแบบเดิม
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ก็ใช้บาร์เบลนะครับ เพิ่มเข้ามา ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้รับการ มีความท้าทายเพิ่มแรงต้านเข้าไปนะครับ เราทำฝั่งนี้ก่อน ค่อยๆเทน้ำหนักมา
โค้ชทำท่าเดิมให้ปลายเท้าขวาหันออกด้านข้าง งอเข่าลง ขาซ้ายเหยียดตรง มือทั้งสองเปลี่ยนมาจับแท่งบาร์เบลไว้ด้านหลังระดับไหล่แบบเดิม จากนั้นจึงย่อตัวลงจนเข่าขวาตั้งฉาก
สลับข้างนะครับ
สลับยืดตัวขึ้น
ต้องรู้สึกตึงต้นขาด้านในนะครับ
โค้ชทำท่าเดิมแต่สลับข้าง คือให้ปลายเท้าซ้ายหันออกด้านข้าง งอเข่าลง ขาขวาเหยียดตรง ปลายเท้าหันมาด้านหน้า มือทั้งสองยังคงจับแท่งบาร์เบลไว้ แล้วย่อตัวขึ้นลง
ค่อยๆนะครับเลือกน้ำหนักที่เราทำได้นะครับคือสามารถทำได้ ควบคุมการเคลื่อนไหวได้อย่างถูกต้องนะครับจำนวนครั้งก็เลือกที่พอเราทำจนชำนาญก็คืออยู่ที่ประมาณ 8-12 ครั้งก็คือใช้ความแข็งแรง ในการฝึกได้เลยอาจจะเป็นท่าที่เราไม่คุ้นเคยนักแต่มันสามารถเพิ่มนะครับความยืดหยุ่นความคล่องตัวให้ข้อต่อต่างๆของเราได้ทำอย่างน้อยนะครับ 1-3 เซตอาทิตย์ละ2วันรับรองว่าความคล่องตัวของเราพัฒนาขึ้นแน่นอนครับ